สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper นี่เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยว biome ใหม่กันนั่นเองนะทุกคน นั่นก็คือ biome ของคริสตัลนั่นเองเนาะหรือว่าพรมแดนระยิบระยับนั่นเองนะครับผมว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะทุกคนว่าเจ้าพรมแดนระยิบระยับเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะทุกคน ผมคิดว่าผมน่าจะไปในโซนของทะเลก่อนนะครับ เพราะว่าใน trailer เนี่ยมันอยู่ในทะเลใช่ไหมทุกคน ทีนี้ผมก็จะลองล่องเรือไปดูนะครับ ว่าในทะเลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองนะทุกคน ทีนี้ผมก็จะ warp ไปตรงนี้เลยนะทุกคนไปถ้างั้นเรา warp ไปกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่ไปสำรวจที่ทะเลก่อนเลยแล้วกันอ่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึง biome ทะเลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เราไปกันเลยนะครับผมไปเฮ้ยโอ้โห อุ้ยเกือบโดนเดี๋ยวนะ เราก็ใส่ของถูกแล้วปะ ก็มีอันนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้รู้สึกว่า หนวดเนี่ยจะตีเราแล้วนะครับทุกคนเนี่ย หวดเราแล้วนะทุกคนน่าแสดงว่าเราใส่ Royal Gel แล้วก็มงกุฎ King Slime เนี่ย ใส่ครบก็โดนพวกหนวดพวกนี้ตีนะครับ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นปูด้วยนะที่ตีเรานะ น่าจะกันได้แค่สลามแล้วนะครับ ในตอนนี้เนาะ ไปครับผมได้เวลาล่องเรือ ผมจะใส่เป็นเซตนี้นะครับ อันนี้มันเดินทางด้วยเรือเร็วขึ้นเนาะอุ้ยทุกคนดูน้ำดิ หูน้ำสวยมาก อันนี้เขาปรับ texture น้ำใหม่นะทุกคน อุ้ยน้ำโคตรสวยอะน้ำสวยจริงนะครับผม โอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตล่องเรือไปก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นก็ตัดไปเลย เฮ้ยทุกคน ผมเจอเต่า นี่ไงน้องเต่า หู เดี๋ยวนะ มาจุดไว้ก่อนนะครับ ว่าตรงนี้ผมเจอน้องเต่านะ นี่เลย อันนี้คือปศุสัตว์ใหม่ของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือจะมีน้องเต่ามานั่นเองนะ หุยน่ารักมาก มีปล่อยฟองสบู่ด้วย โห นี่เจอตัวแล้วนะครับ โอเคทุกคนไปต่อครับผม เฮ้ยทุกคนผมเหมือนผมเห็นอะไรข้างใน โอ้โห มันสวยจังอะทุกคนดูดิ มันคืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดไปดูนะ ลองขุดไปดูดิ มันเหมือนเป็น เอาเรือนี้ก็ได้ เหมือนอุ้ยตีได้ด้วย โอ้โห น้ำกระเพื่อม สวยจัด เฮ้ย ตีกลับได้ว่ะ เป็นปะการังสองสีขนาดใหญ่นะครับผม เฮ้ย อันนี้ก็ตีได้ มันเหมือนเป็นปะการังที่แบบว่าโผล่ขึ้นมานะครับ นี่เลย เป็นปะการังแดงชาตินะ แล้วก็ ปะการังสองสีขนาดเล็กนะครับอุ้ยแต่นี้สวยจริงอันนี้นะครับ เป็นปะการังสองสีขนาดใหญ่นะ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเหมือนมีอะไรอีกนะ <coughs> ขอไปดูนิดนึง อ่ะ เรือเราอยู่ไหนวะเนี่ย โหตื่นเต้นมากเลยอะรู้สึกว่าเจออะไรแบบแปลกใหม่เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นดอกนะใช่ปะอันนี้เป็นปะการังจานนะครับ โห เวลาเราทุบทีนี่คือแบบว่าน้ำกระเพื่อมสวยมากๆเลยนะทุกคน โหแล้วมีเยอะด้วยทุกคนดูดิ โหสวยมากเลยอะ แป๊บนึงนะขอขุดไปดูหน่อย โห ถูกใจสายแต่งบ้านแน่นอนนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ ทุบออกมาหมดแล้วนะครับที่เป็นปะการังที่มันผุดขึ้นมาที่เราสามารถทุบได้เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องขุดเอานะแต่ไม่รู้ว่าขุดบนเรือได้ไหมขุดไม่ได้นะอันนี้คือต้องวางสะพานก่อนนะ แบบนี้ เราน่าจะขุดได้นะครับ ใช่ไหมขุดได้ป่าวะ ขุดไม่ได้ปะเอานี่ไงขุดได้นะครับเป็นปะการัง ลูเมนนะครับอันนี้น่าจะเป็นของใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าขุดแล้วหน้าตาเราก็ชื่อเป็นอย่างนี้นะ โอเคทุกคนก็ได้ปะการังมาหลายแบบเลยนะครับได้ปะการังสองสีได้ปะการังจานอะไรแบบนี้มานะครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมว่าต่อไปเราจะเจออะไรกันต่อนะ เฮ้ยทุกคนอันนี้มันแร่อะไรอะ อันนี้เราเคยเห็นป่าวะอันนี้มันแร่ปกติปะ เฮ้ยนี่มันกำแพงคริสตัลนี่หว่า อ้าวทุกคนผมเจอแล้ว นี่ไง อันนี้คือไบโอมใหม่แล้วนะครับไบโอมคริสตัลนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอแร่เดี๋ยวแป๊บนึง มานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่เลยนี่เลยเมื่อกี้เจอแร่ตรงนี้นะครับโอเค เจอแล้วทุกคนทุบดูดิ นี่ไงชื่อแร่ใหม่ของเรานั่นก็คือเป็นแร่โซลาไลท์นั่นเองนะครับแร่ที่ประสานกับอัญมณีโบราณ สามารถพบได้ในกำแพงผลึกเป็นบางครั้งนั่นเองนะทุกคน โหขุดมาเลยครับผม ขุดมันมากทุกคนอันนี้คือผมใส่เซตที่แบบว่าเซตขุดแบบเต็มที่เลยนะทุกคน ไปทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อุ๊ยอะไรอะ ตรงนั้นคืออะไรกันนี้แป๊บนึงนะขุดแร่ก่อน โอเค ไปดูข้างในกันสักนิดนึงนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอะขวามือ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เมล็ดไม้แวววาวเฮ้ยอะไรอะ เมล็ดไม้แวววาวเมื่อปลูกแล้วรากจะส่องสว่างนะครับผมแล้วก็แผ่ขยายไปทั่วทุกทิศทางนะเติบโตในพื้นที่ของคริสตัลเท่านั้น โอ้ได้เมล็ดใหม่มานะครับทุกคนน่าจะเป็น ไม้แบบใหม่นั่นเองนะครับโอเค มาดูกันต่อนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขุดกล่องนี้ดูนะครับชึบ มันชื่อกล่องว่า รางเทคโนโลยีต่างดาวว่ะทุกคนเฮ้ยหรือว่าไบโอมคริสตัลเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับต่างดาวแน่ๆนะครับทุกคน แล้วก็นี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวลองทุบดูนะ อันนี้ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสงคริสตัลต่างดาวนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นงี้นะครับ แหล่งกำเนิดแสงอันก้าวหน้าที่ใช้อัญมณีโบราณขนาดยักษ์ หน้าตาดูเกือบคล้ายกับคบเพลิงขนาดใหญ่สำหรับถือมือที่ใหญ่ยิ่งกว่า อ๋อ คือมันเหมือนกับคบเพลิงที่ถือที่มืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันขนาดใหญ่นั่นเองนะ ก็อาจจะเป็นพวกโคมไฟแบบใหม่อะไรอย่างงี้เนาะทุกคน ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีพื้นด้วยนะ แต่ผมจะขุดไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นพื้นของเทคโนโลยีต่างดาวนั่นเองนะทุกคน ขุดไปเลย อ่ะโอเคทุกคน แต่เราไปลุยกันต่อเลยนะครับ ขุดพื้นเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมค่อยมาตามเก็บอีกทีแล้วกันเนาะพวกพื้นอะแต่รู้สึกว่าตรงนี้จะมี monster นะครับ เปลี่ยนชุดก่อน เชิฟนี่เป็นชุดโจมตีนะครับผม ไป อุ้ย โอ้โห เราจะสู้มันยังไงอะอ๋อนี่ไง เรียบร้อยทุกคน โอ้โห มันยิงปืนเป็นปืนกลเลยทุกคน เฮ้ย เหมือนเราได้อะไรมาด้วยเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ผมขอเคลียร์ของแป๊บนึง ดูซิคืออะไร อันนี้เป็นขดลวดที่ไม่ทำงานนะครับ เป็นชิ้นส่วนเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ที่ดูไม่จนใช้การไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เก็บมาครับ น่าจะเป็นพวกพ็อปตกแต่งนั่นเองเนาะ โอเค รู้สึกว่าแถวนี้น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย ข้างล่างเหมือนมีอะไรด้วยทุกคน เปลี่ยนชุดแป๊บ ขอดูหน่อยซิข้างล่างคืออะไร อันนั้นเป็น monster โอ้โห มันช็อตได้ด้วยทุกคน อุ้ย มันวิ่งทะลุมาได้ด้วยเกือบไปแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย ขอขุดดูหน่อย เป็นหญ้าคริสตัลนั่นเองนะครับผม อันนี้เราน่าจะทุบได้เลยเนาะ นี่ เป็นหญ้าคริสตัลสูง เป็นหญ้าคริสตัลธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอ้ตรงนี้เหมือนเป็น กำแพงนะทุกคน แล้วก็ได้เป็นกำแพงเทคโนโลยีต่างดาวมาด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้ปะ กำแพงเทคโนโลยีต่างดาวนะครับ เป็นชิ้นส่วนของกำแพงที่แข็งที่น่าฉงนด้วยนะทุกคน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้มาเป็นแท่งหินต่างดาวขนาดเล็กนะครับ มีข้อความแกะสลักอยู่ข้างบนหินลึกลับนี้นะครับ ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่าความหมายมันคืออะไร เฮ้ย ระวัง กำลังอ่านไอ้บ้าเอ้ย ใจเลยเพื่อน ไอ้นี่มันเล่นทีเผลอ คือมันจะกางโล่นะครับ เราต้องแบบ ดูดีๆนิดนึงนะทุกคน ไอ้ตัวนั้น ยิงไปก่อน อยู่ไกลๆนะอะยิงไปก่อน เรียบร้อย เฮ้ย ข้างล่างเหมือนมีอะไรด้วย โอ้โห เฮ้ย ระวังไอ้ตัวนี้ เกือบอีกแล้วทุกคน เรียบร้อย อันนี้เหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เข้าไปได้หรอวะ เข้าไปได้อยู่นะ แล้วก็ ต้องกดตัว E นะครับ จะลองดูไหม ลองดูแล้วกัน มันคืออะไร มาดิ มันคืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะต้องยิงเหรอ อ๋อเหมือนเป็น มี monster มาให้เราสู้นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ นี่ ยังไม่ทันโผล่มาเลยตายซะแล้วอุ้ยมา2ตัว มา2ตัวมา2ตัว ได้อยู่ได้อยู่ เรามีลูกน้องเรา spawn ด้วยนะทุกคนจังหวะนี้ มาดิมาดิ เลงแล้วก็ยิงใช่ไหมหลบได้ โอ้โหตัวโอ้โหต่อไปมันมา3ตัวเลยเหรอ อุ้ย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  อ๋อมันพุ่งไปหาลูกน้องแล้วก่อนโอ้ยดีนะเรามีลูกน้อง เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอเคตายหนึ่ง หลบครับผม เราต้องดูจังหวะมันดีๆนิดนึงนะครับ เรียบร้อย เฮ้ยตัวล่าง เหมือนเราน่าจะห้ามออกจากวงนะเท่าที่ดูนะครับ โอเคเก็บไปหนึ่ง เล็งแล้วก็ยิงหลบได้ครับผม easy easy อยู่ อันนี้น่าจะไม่ easy แล้วล่ะ เฮ้ยมันวิ่งอุ้ยดีนะมีลูกน้องมา โอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อย เล็งแล้วก็ยิงโอเคหลบได้หลบได้ แต่รู้สึกว่าเหมือนยิงด้านหลังเข้าอยู่นะเวลาที่มันเปิดโล่นะครับ เวลาจะหมดแล้วทุกคน อันนี้คือตัวสุดท้าย เวฟสุดท้าย เรียบร้อย เย้ชนะ challenge แล้ว ได้เป็นหีบนะครับหูหีบสวยมาก ข้างในหู อะไรครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะไล่ดูเลยนะครับอันนี้เป็นไพลินมหาสมุทรนะครับอัญมณีสีฟ้าที่พบได้ยากนะครับในภูมิภาคน้ำคุณสมบัติพิเศษของมัน ทำให้สามารถใช้ในการประดิษฐ์คุณภาพสูงได้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแบตเตอรี่นิวเคลียร์นะครับผมชิ้นส่วนเทคโนโลยีขั้นสูงที่กักเก็บพลังงานนิวเคลียร์เอาไว้เมื่อวางไว้ในห้องที่อาศัยได้จะดึงดูดนักเดินทางผู้กล้าหาญแห่งพรมแดนระยิบระยับออกมาเฮ้ย ผมรู้แล้วไอเนี่ยผมคิดว่าเป็นไอ้นี่แน่เลยที่ spawn NPC แน่ๆนะครับสำหรับของชิ้นนี้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนขาจากกลนั่นเองนะครับ เฮ้ยทุกคนสังเกตดูนะตอนนี้มันมี level item เข้ามาแล้วนะครับคือเหมือนกับ level item ในตอนนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะมันจะเป็นระบบใหม่ที่เข้ามานะครับนั่นก็คือพวกอาวุธหรือว่าเป็นชุดอะไรพวกนี้มันจะมีระดับเลเวลเข้ามาด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็น level item อยู่ที่16นะครับผมก็บวกพลังชีวิต49เกราะ28 damage พื้นฐานเลยเนาะ 10.1% damage การขุด63แต้มนะครับทนต่อการลุกไหม้ด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่าในส่วนของชุดเขาเนี่ยก็จะมีอยู่3อย่างเนาะหมวกลำตัวแล้วก็ขานั่นเองนะครับรายละเอียดเขาบอกว่ากางเกงหนักที่ไม่เหมาะกับการเคลื่อนไหวเร็วๆแต่เหมาะกับการเดินบนดาวเคราะห์ต่างดาวอย่างปลอดภัยเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่า concept ของ biome เนี้ยมันจะเป็นพวกต่างดาวซะส่วนใหญ่เลยนะครับทุกคน ต่อมาก็จะเป็นแร่กาเล็กไซต์เนาะเฮ้ยไม่ใช่ แร่โซลาไลท์ แล้วก็อันนี้เป็นสร้อยคอลูกแก้วนะครับเลเวลอยู่ที่17นะ damage critical บวกอยู่ที่ บวกอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกอยู่ที่ 7.5 หรือว่า 75 นะ เดี๋ยวนี้ลองใส่ดูเดี๋ยวก็จะรู้นะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับเนี่ยบวกอีก 30 แต้มนะ ก็คือเราน่าจะโดนเจ็บมากขึ้นเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับ รายละเอียดบอกว่าสร้อยคอที่น่าหลงใหลที่ทำให้ศัตรูตกใจ และลดระดับการป้องกันลดลงนะครับ โชคร้ายที่มันส่งผลเดียวกับคุณด้วยนั่นเองนะ โอเค โอ้โห ปวดหัวเลยทุกคน ของเยอะมาก แป๊บนึงนะ ผมไล่เคลียร์ของแป๊บนึง โอเค เคลียร์ของเรียบร้อยทุกคน เก็บมาเลย ชืบเรียบร้อย อันนี้คือหีบเทคโนโลยีต่างดาวนะครับ ผมบอกเลยนะ โคตรเท่ แม่งเท่จริง แล้วผมจะดูนะว่าพื้นขุดได้ไหมนะครับ มาขอลองขุดพวกนี้ดูก่อนนะ อันนี้คือสายไฟนะครับ ทุกคน สายไฟปกติเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถขุดได้เนาะ แล้วก็เจ้าพื้นอันนี้ขุดได้ไหม ขุดไม่ได้นะครับ อันนี้ขุดไม่ได้ สำหรับอันนี้ก็ เฮ้ย ทุบได้ว่ะทุกคน เป็นเครื่องแปลงวัสดุนะครับ เจ้านี่เนาะ อุปกรณ์ที่น่าเหลือเชื่อนี้สามารถ ถักทอสสารอิสระเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วคราวได้ เมื่อชาร์จด้วยไฟฟ้านะครับผม ต้องใช้ FRANKER และต้นแบบ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจเลย เฮ้ย มันบอกว่าต้องใช้ figure นะครับ ในการเลียนแบบทุกคน เรามี figure บอสอยู่นะทุกคน มันอาจจะทำได้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห เปลี่ยนอาวุธไม่ทัน เฮ้ย มันยังไม่ตาย โอ้โห โอเค ไปได้อะไรมา ได้เมล็ดข้าวหอมตะวันมานะครับ นี่เลย เมล็ดข้าวหอมตะวัน โตมาเป็นธัญพืชเสริมพลังเมื่อปลูกเติบโตในพื้นที่คริสตัลเท่านั้น เป็นเมล็ดใหม่อีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกเมล็ดผักอะไรพวกนี้เนาะ โอเค ไปทุกคน ลุยกันต่อ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ เดินดูได้สักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราเหมือนเข้ามาในห้องแลบของ มนุษย์ต่างดาวอะไรสักอย่างนะทุกคน แล้วเราก็ได้ไปตรงกลางมาเมื่อกี้เนาะที่เราได้ไปท้าทายมานะครับ แล้วเราก็ได้เป็นพวกไพลินมหาสมุทรอะไรพวกนี้มานั่นเองเนาะ ได้ของต่างๆมานั่นเอง ทีนี้ผมคิดว่าในฐานตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะวางเป็นประตูวาร์ปเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อว่าเราจะได้มาเดินทางแถวนี้กันต่อนั่นเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะลองออกไปข้างนอกดูสักนิดนึงนะครับ ว่าข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรอีกหรือเปล่านะ ทุกคนรู้สึกว่าเหมือนผมจะได้เป็น เฮ้ย ได้เป็นหมวกเกราะมาเหรอ เฮ้ยทุกคน เหมือนผมได้ส่วนหมวกของอะไรวะเนี่ย ไวเซอร์จักรกลนะครับ น่าจะเป็นเซตนี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่ด้วยนะครับ เป็นชุดหมวกเกราะไวเซอร์จักรวาล จักรวาล เมื่อกี้ไม่อ่านจักรกลโทษที อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ ในเซตของจักรวาลนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็ขาดแค่ช่วงลำตัวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ผมได้มาเมื่อกี้นั่นก็คือเป็นกุญแจโซลาไลท์นั่นเองนะครับ นั่นแสดงว่าที่นี่ก็น่าจะมีหีบล็อกโซลาไลท์อยู่นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าผมน่าจะขุดไปเกือบหมดแล้วล่ะแถวๆนี้นะครับก็เท่าที่ดูตอนนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองไปดูอีกสักที่หนึ่งแล้วกันนะครับผมจะไปดูในไบโอมของ คริสตัลที่แบบว่ามันอันใหญ่ๆนิดนึงเนาะดูซิว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ เอาละครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่า ผมเจอ ไบโอมของคริสตัลอีกหนึ่งที่นะครับผมเดี๋ยวจะลองขุดไปดูข้างในนะอุ้ย โหทุกคนดูดิ อันนี้น่าจะเป็นไบโอมของคริสตัลเลยนะทุกคนเนี่ย รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีมอนนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเปลี่ยนชุดแป๊บ มอนใช่ไหมนั่นไงวาโลเชลโอ้โหมอนเพียบเลย มาเฮ้ย นั่นมันอาวุธใหม่หรือ อีกแล้วอย่างนั้นหรือขอดูหน่อยสิ นี่เลยเป็นกระบองผลึกคริสตัลนะครับผม damage ระยะประชิดอยู่ที่278ถึง338นะครับความเร็วในการโจมตี 2.0 ครั้งต่อวินาทีโอกาสกระเด็น 50% นะครับผมโอ้ โคตรเจ๋งเลยอ่ะทุกคน อันนี้มีอะไรเนี่ยคริสตัลติดตามด้วยนะครับคืออะไรไม่รู้นะ ขอดูหน่อย นี่เลยอุ้ยโคตรเท่ทุกคน แล้วก็น่าจะคลิกค้างได้ด้วยนะ หู ว้าอย่างเท่ทุกคน ขอดูใหม่อีกที อาโช เฮ้ยเฟี้ยวจัดนะครับเท่มาก แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นไม้คริสตัลปะน่าจะเป็นพวกไม้นะครับแบบใหม่นั่นเองเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาถังน้ำมาด้วยนะทุกคนนี่เลย นี่เลยตักกลับบ้านได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราเอาไปที่บ้านเนาะ อยากจะบอกว่าน้ำสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีอะไรอีกอ่ะตรงนี้ก็มีไม้ปะ อันนี้น่าจะเป็นไม้แบบใหม่นะครับเท่าที่ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูไม้หน่อย นี่ไงเป็นชื่อว่าไม้แวววาวนั่นเองนะครับ เป็นไม้ตกผลึกส่องสว่างนะครับผมแล้วก็เป็นวัสดุ สำหรับการประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมนะประมาณนั้นนะครับผม มาเก็บมาเลยโอ้โห texture ในการทุบนี่แบบว่าสวยมากนะครับผม แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เหมือนเป็นเมล็ดใหม่แน่ๆเลยนะครับ ผมเอาหญ้าออกไปก่อนแล้วกันใช่ไหม อันนี้เป็น เมล็ดข้าวโพดจันทรานะแล้วก็ที่เราได้มาก่อนหน้านี้ก็คือเมล็ดข้าวหอมตะวันนะครับโอ้โห มีทั้งสองแบบเลยนะทุกคนตอนนี้ แล้วก็ข้างหน้าเหมือนมีอะไร อุ้ยมอน มาดิ ทุบนะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห เลือดหายไปเยอะเลยเดี๋ยววางที่วาร์ปแป๊บนี่เลย <laughs> อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้โห ตกใจสิครับ เฮ้ยมันไปแล้วโอ้โหโอ้ยเชี่ย ได้เนื้อทุกคน ได้เนื้อลาย <laughs> โอ้โห ตกใจ หายใจแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวอันนี้น่าจะเป็นผักที่เราได้เมล็ดมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ยทุกคน <laughs> ตกใจเมื่อกี้ตกใจมาก นี่เลยเป็นข้าวโพดจันทรานั่นเองนะบวกอาหาร8นะครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเอาไปทำอาหารกันอีกทีนะว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผมเฮ้ยมาแล้วนี่แน่ เรียบร้อย อุ้ย หอยทาก อุ้ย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 ตรงนี้เป็นเขตรังสีทุกคน เราเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ตรงนี้เนาะ คือในคลิปอ่ะเขาบอกว่าเราไปทุบได้นะ นี่ อ๋อ คือทุบแล้วก็อุ้ยพอก่อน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  พอก่อนพอก่อนพอก่อนอย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขา อย่าไปแกล้งเขานี่เอาแมวออกก่อนเลยนะครับ เฮ้ยเขาเป็นอะไรเจ็บอ่ะอ๋อโดนน่าจะโดนลุกไหม้นะครับ ผมไม่อยากฆ่าเขาจนตายนะทุกคนผมอยากปล่อยเขาไว้งี้ก่อนนะ รู้สึกว่าเราจะทุบเอาแร่ที่ตัวหอยทากได้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวนะที่ผมสามารถทุบได้นะ อุ้ยทุกคนผมเจอแร่ยักษ์แล้วอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแร่ไอ้นั่นนะครับ โอ้เดี๋ยวอันนี้ โอ้ยเข้าไปไม่ได้เลยครับเป็นเขตตะมันตรังสีนะทุกคนคือไอ้แร่สีเขียวเนี่ยคือมันเหมือนปล่อยรังสีนะครับเราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนั้นคือแร่ยักษ์นะน่าจะเป็นแร่ชื่อแร่อะไรวะเนี่ยลืมอีกแล้ว มันชื่อแร่ว่าโซลาไลท์นั่นเองนะครับน่าจะเป็นแร่ยักษ์นั่นเองเนาะตรงนั้นนะครับ โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการพาทัวร์ไบโอมใหม่นั่นเองเนาะนั่นก็คือไบโอม คริสตัลนั่นเองเนาะหรือว่าพรมแดนระยิบระยับนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกทุกคนก่อนเนาะว่าผมก็ไม่สามารถพาทุกคนดูได้จนหมดเนาะเพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะมากนะครับอันนี้ก็จะให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมส่วนคอนเทนต์ที่จะตามมาในภายหลังเนี่ยอันนี้ทุกคนก็รอติดตามได้เลยนะครับมีมาให้ชมแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ